ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บอสคนรักแบคโฮครับ จากคลิปเมื่อกี้ครับ ที่ได้สายชมกันก็เป็น KOBELCO SK สองร้อยครับกำลังตอยางนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาดูการตัก ตอยางใส่รถบรรทุกนะครับคันนี้จะเป็น UD ครับ ไม่แน่ใจครับว่ารุ่นอะไรครับ นิสสัน UD ซับหนูพยันนะครับทีมงาน ซับหนูพยัน
Okay.
พูดผิดอยู่เรื่อยเลย คันนี้ก็เป็น KOBELCO SK สองร้อย ไม่แน่ใจครับรุ่นเจ็ดหรือรุ่นแปดนะครับ น่าจะ รุ่นแปดนะครับรุ่นแปดตัวแรกครับตัวนี้เป็นลาด วาย เอ็น สิบเอ็ด นะครับ กำลังตักต่อยางครับ ต่อจะจัดกับมอนเลย ตอยางพารานี้ก็จะพาไปขายที่โรงงานไฟฟ้าชีวมวลนะครับ โรงไฟฟ้าจะ มาเข้ากระบวนการ สับย่อยครับให้เป็นชิ้นเล็กๆครับ ให้ละเอียด เพื่อใช้เป็น เชื้อเพลิงของ เตา boiler นะครับ เตา boiler หม้อต้มไม้นะครับ พอได้ไอ้น้ำนะครับไอ้น้ำนี้ก็จะเอามา ใช้ในการปั่น turbine นะครับ turbine นี้จะปั่นไอ้น้ำแล้วก็จะได้เป็นกระแสไฟฟ้าขึ้นมานะครับ หลักการคร่าวๆนะครับ ก็ฝากดูโฆษณาด้วยครับโฆษณาแค่ไม่กี่วินะครับ รายได้จากโฆษณาผมก็เอามาเป็นค่าใช้จ่ายครับในการเดินทาง ทั้งค่าน้ำมันรถ ค่าน้ำมันรถค่าขนมค่าน้ำนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับอย่ากดข้ามนะครับ ช่วยดู สักแป๊บก็ยังดีนะครับ ตอยางพาราค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับอายุ เกินสามสิบปีนะครับ ตั้งแต่ผมยังไม่เคยนะครับตอยางพาราที่เริ่มปลูกแล้วแปลงนี้ ตอก็เล็กครับ ตอเล็กครับ ดินแดงครับต้นจะใหญ่สมบูรณ์นะครับน้ำยางออกเยอะครับ ดินแดงนี้ไม่ว่าจะเป็นปาล์มน้ำมันยางพารา จะให้ผลผลิตดีครับ อันนี้ก็ใหญ่ครับตอน มุมนี้กันดีกว่าครับ อุ้ยหล่นไปแล้วครับ อยู่ดีอันนี้ครับก็ได้ติดตั้งเทอร์โบของปีเตอร์เพนไปนะครับ เทอร์โบลั่นๆกันเลยครับ แต่คนขับไม่ค่อยลั่นเท่าไหร่ครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โอ้ยสัญญาณในรถไปหน้าครับ <laughs> ตอนนี้ก็เยอะครับ โอ้โห ยาวจัดครับพี่น้อง น้ำยางยังออกอยู่เลยครับ กระบะค่อนข้างที่จะช้ำไว้นะครับทุกต่อยางนี้ครับ เพราะว่าตอค่อนข้างแข็งนะครับแล้วก็แรงกดแมคโครด้วยครับ กระบะช้ำไว้ครับ ยาวจัดครับพี่น้อง โอ้โห มาดูลีลางานตักตอขึ้นขึ้นตักตอใส่ตุ้มเกียร์เลยครับ ยูดี เครื่องหนึ่งร้อยแปดสิบห้าแรงครับแต่ว่าใส่เทอร์โบของปีเตอร์แพนครับ ติดแล้วครับ ดินมันอ่อนตัวครับเพราะว่าเราขุดตอขึ้นมาครับดินมันก็เลยล้วน ดัน ลุนเลยครับถ้าเป็นภาษาใต้ก็ลุนนะครับ ให้ดูความใหญ่ของตอยางนะครับ ใหญ่จัดประดัดบอก แปลงนี้ก็ใหญ่ครับอ้วน แปลงนี้ครับไอ้ลากนี้ครับตัวนี้ลากยาวจัดครับ แม่ความยาวผมว่าเกินสองเมตรนะครับ ส่วนตอไหนที่ไม่ยาวก็คือจังหวะที่แมคโครงัดนะครับลากมันได้ฉีกเลยครับ จังหวะแมคโครจ้วงกดแล้วก็งัดขึ้นนะครับลากจะฉีกเลยครับ รถมาแล้วครับต้องรีกอนครับนี่แปลงนี้ครับเพราะว่าเผาเลยครับ จะได้ทาน ไม่เยอะนะครับแต่ถ้าเราเอาไปเข้า เตาเผาครับจะได้เยอะนะครับได้ผมว่าเป็นไม่ต่ำกว่าสามกระสอบนะครับ กำลังคิดอยู่ครับ โปรเจกต์ เตาเผาถ่านนะครับ ถ่ายคลิปไปด้วยเผาถ่านไปด้วยครับ กำไรน่าจะดีครับ ใกล้จะเต็มแล้วครับ แดดบุบแล้วนะครับ ถ่ายได้แล้วครับ ไม่ย้อนแสงแล้วครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ตัวนี้เป็น UD สี่ ดับเบิลยู เอ็ม สี่สามศูนย์ นะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แรงครับ แต่ว่าได้ทำการติดตั้งเทอร์โบของปีเตอร์แพนเข้าไปนะครับ แรงม้าก็น่าจะเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบ ตัวครับ ยี่สิบถึงสี่สิบ ตัวครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจครับ จังหวะกดแบบนี้นะครับรั้วด้านบนนะครับค่อนข้างที่จะช้ำนะครับรั้วจะจะบิด งอได้เลยนะครับ บอกให้เป็นเหล็กแข็งเหล็กของสามมิตรก็ทนไม่อยู่ครับแรงกดแมคโครเยอะครับ แรงกดเป็นร้อยกิโลนิวตันครับ คันนี้เป็นคันที่หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งครับของทีมซับหนูพยันนะครับ แมคโครจัดแต่งนะครับ กดลงไปแล้วครับ ลากที่ล้นออกมาครับก็จะ ใช้ปลาฟันอีกทีครับแล้วก็มัดเชือกให้แน่นนะครับ ลงไปแล้วครับ หักแล้วครับหักแล้ว ดินแดงนี่ลาก ยางจะยาวนะครับ ลากจะ ชอนชัยไปถึงข้างล่างเลยครับ ถ้าเปิดดินแดงนี้ขึ้นความลึกประมาณ สามสี่ เมตรนะครับก็จะเป็นข้างล่างจะเป็นหินผุนะครับหินขาวหินผุ ลากจะลงไปดูสารอาหารตรงชั้นหินผุข้างล่างนะครับ ถ้าเป็นลากปาล์มก็จะลากปาล์มก็จะยาวไปถึงข้างล่างเลยครับ ครับ เทอร์โบปีเตอร์แพนนะครับ ก็ออกจากแปลงได้แล้วนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ